วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยหหอมรุ่นแรกกันครับใบหน้าหลวงพ่อแกะได้สวยงดงามมากดวงตาด้านขวาจะมีเมตตาอยู่ตรงกลางส่วนทางด้านซ้ายก็มีเมตาตรงกลางเช่นกันบริเวณสามนาฬิกาจะมีเม็ดแววตาอีกเม็ดหนึ่งครับบริเวณหัวหนาคทั้งสองฝั่ง มีความคมมากครับมีเส้นสอนบริเวณกระหนกด้านบนทั้งสองฝั่งครับด้านมุมของอองอ่างด้านในนะครับจะเป็นปลายแหลมด้านบนหางอ่องอางจะมีระดับครับมาดูด้านหลังเหรียญกันครับทรงหูเหรียญคอค่อนข้างเล็กและไม่มีรอยถอดพิมพ์ครับ กรณีถ้าเป็นห่วงเดิมของรุ่นแรกจะเลียวเล็กครับเชฟเหรียญของรุ่นแรกจะมีแค่ทรงเดียวนะครับและมีเนื้อทองแดงเท่านั้นกรณีพบเจอส่วนผสมของทองเหลืองโอกาสแท้ค่อนข้างสูงนะครับ